สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มากินกุ้งย่างปลาเผา วันสงกรานต์ วันปีใหม่ สังสรรค์กันแน่ๆ น้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ กินกุ้ง นี่เด้อกุ้ง โลละ 450 บ่ หรือ 350 นี่แหละ ลูกซื้อมาให้กิน ติดแดงบ่พี่น้องนี่ ดังไฟปิ้งปลาบ่ติดดอกเนาะ เฮาปิ้งปลากินเนาะ เออ ย่านมันติดแดงติดเหลือง ติดแดงอยู่ เพราะว่าเฮาย่างไฟอะ
ย่างไฟก็ติดนะ
บ่ติดดอก บอกไปสละแสดงไป
เอ้า ไหนว่าสิผ่าแพะ
บ่ผ่าหัวมันสมองมันแตก
บ่ โอ้
โอ้ย ไปล้างใหม่นะพุ่น
โอ้ ผ่ามึงแล้วสมองออก
น้ำมัน น้ำมัน
เอากินน้ำมันเอง
มันยายกรมาปิ้ง มายืนปิ้งปลานะ
ไฟแรงเกินไปไหมยายสอน
บ่แรงดอก แรงจะได้กุ้งบ่ทันสุกอยู่นั่น เพราะว่าพัดลมมันพัดอยู่วุ่นๆๆ อยู่พุ่น ใส่ไข่ได้มา
มันก็ดูในตู้เย็น
เขาว่าบอก โอ้ย ยายสอนโมโหเด้อค่ะนะ
แต่เขาก็ไป
สงกรานต์สวัสดีพี่น้องบ่เธอ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ มากินกุ้ง
กุ้งหยัง กุ้งเผาบ่
กุ้งเผานำกัน แล้วก็ปลาเผาจ้า
อ๋อ
เล่นน้ำแล้วก็มานี่ต่อนะพี่น้อง
ว่ายายสอนว่าสิเฮ็ดคลิปเล่นน้ำแบบพี่น้อง โอ๊ย เฮ็ดคลิปตอนลูกอันนั้นไหว้แม่ไหว้พ่อ แต่ว่ายายสอนบ่ ลูกมันบ่อยากเข้ากล้อง
อันที่อร่อยเขาออกหมดเลย
เออ นั่นแหละ จังว่าลูกมันบ่อยากเข้ากล้องเลยบ่เฮ็ด เข้าแต่แม่ติ
<laughs>
เพราะว่าอันนี้มันสูงอยู่ เออ ปิ้งจั่งซั่นแหละ ท้องมันนี่ย่านไส้มันบ่สุก ปลาน่ะ แต่เอาท้องมันลง ปลานี่บ่ได้มีแค่นี้เด้อพี่น้อง พุ่นยังบ่ทันได้เสียบอีกอยู่ ย่านกินบ่เบิด ไฟแรงบ่นี่ <laughs> เออ นั่น <coughs> เฮ็ดไปสละพี่น้อง คลิปกระเด็นก็บ่มีผู้ใดเบิ่งดอก เบิ่งแน่นอนๆ แน่ๆ เขาว่าเขาสงกรานต์เนาะ จักสิไปเบิ่งผู้ใด ผู้ใดก็ไลฟ์สด ผู้นี้ก็ไลฟ์สด โอ้ย ป้าทะอยู่ ญาติพี่น้องถามหา <laughs> เอาแบบหัวยองๆนี่ล่ะ
มันจะกรอบมาคู่เลย
<laughs> สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าฮักสุขุสุขคนสมองสบอนด้วยจ้าเด้อ สงกรานต์ปีใหม่วันนี้ไปทำคลิปขุดปูนั่งรถอีหยังเกาะ
ไปเลย
นั่งรถซาเล้ง
ซาเล้ง
ลงไปหลักคลิปหนึ่งมีคนบังหาคน <laughs> โอ้ยอยากหัวสาดเด้ว่าสันดอกจะเห็ดแม่งอีหยัง10 ปีก็บ่ได้เงิน YouTube ดอกพี่น้อง <laughs> ปุ่นปิกปิกปิกรถไปเลย ก็เด็กเฮ็ดปิ้งย่างซื่อๆเหรอ ปิ้งให้สมองมันสุกเพราะว่าอันนั้นน้ำมันมันให้มันน้ำมันเป็นโตเลยน้ำมันเป็นก้อนอ่ะ อันที่ว่าดังครึ่งครึ่งครึ่งนั่นพัดลมเด้อพี่น้องเด้อ ครึ่งคางครึ่งคางอยู่นั่น
ไปเอาโต๊ะ
ก็บอกให้ย่างไปเอาโต๊ะตัวเมื่อกี้ย่างรถมาซื่อๆว่าเอาโต๊ะมานั่งปิ้งย่าง ก็ว่าจะเป้า
ก็จะไปเอา
หมดนี่ก็มาย่างอยู่ไวๆอยู่ ต้มไปกินไปหลายโต๊ะแล้วแหละ ต้มให้ลูกหลานกินมึงวังเว้นนี่
แต่
อย่างนี้ก็ลองดูอย่างนี้ก็ลองดู
ผักถาด
เนาะพี่น้องกินไปเถอะปีหนึ่งถึงได้กินค่ะว่า
ไอ้ผักถาด
มาแมนเด้อยายสอนกินประจำเด้อกุ้งเด้อ
ที่ร้านนี่
บ่มันมีอันนั้นพระฐานไปใส่อันสงน้ำพาอยู่ล่างออก
ต้นนี้ก็ได้
โอ้ยเร็วๆแนวกุ้งสิไหมเอาอันมีดถีบไปน้ำพร้อม สุกแล้วออก เลี้ยงงามๆตัวนี้สุกหางย่างหางมาท่านสุก ป้ากะสิไหมนั่นเอา ตัวนี้สิสุกแล้วนั่น ใหญ่มันสุกแห้ง ให้แต่หัวมันสุกนะเพราะว่าน้ำมันมันอันนั้น จะได้น้ำมัน ยายสอนเอามือเลยเด้พี่น้อง ให้ยายก้อนไปอันนี้เลี้ยงเอา ให้ละสิตั้มน้ำจิ้ม แล้วเขาไปกินน้ำจิ้มบ่ เอาออก เอาออกได้แล้ว ย่างเทื่อละหกโต เอา นี่ เห็นไหมพี่น้องจ๋า นานๆ กินทีเนาะ เอื้อย กินน้ำจิ้มหวานบ่เอื้อย ถามลูกก่อน เดี๋ยวให้อีเตื้อมาป้อนข้าวลูกมัน ถาป้านำตัวหนึ่ง ฮะ
มันก็สองห้อง
ไผว่า
อ่ะ ว่าเตยว่าสองห้อง
มันได้รถจอดอยู่นะ
รถไม่มอไซค์
บ่
เออ
ไปยังมาสองห้อง
เขาก็ไปถามหาเลยกันเสียบ่
อ๋อ อ๋อ น่ากินไหมจ้าพี่น้อง ยังไม่ได้ทำน้ำพริกนะคะ ปิ้งยังไม่เสร็จนะคะ เนี่ย ยังอยู่เด้อ กุ้งตัวใหญ่ๆ ซื้อมากินจังซี่แหละพี่น้อง บ่ได้กินครบกัน ไปนั่งกินอยู่พุ้นแล้วก็ เขาก็ให้กุ้งน้อยๆ ป้าว่าแม่นบ่ได้พริกบ่เทื่อหงายท้องจังแดงอยู่นี่ ใหม่ซะเนาะ เอาสักนี่ทั้งขีบมันลง นี่ทางนี้นี่ ย่างปลาย่างกุ้ง ใส่กันแล้วเรียบร้อย ที่ว่างเยอะแยะเขาว่า
ก้อนนี้ยังไม่ไหม้
ไม่มีอะไรมายัดปาก
ต้องยัด
โอ้ยเนาะ
เกิบบ่ได้ใส่เกิบ
บอกว่าให้ไปเอาโต๊ะแดงมา โต๊ะแดงมา บอกไปเอา
เอา ว่าไปเอา บ่ได้พริก น้อง เอาพี่น้อง
คือกระซ่างมันน่ะ ยื่นเอานั่นแหละ มันจังอันนี้
เดี๋ยว
บ่ สำหรับคลิปนี้ จบไปแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ
บาย
เฮ็ดไปด้นๆ พี่น้องก็เบิ่งแค่ 500 600 คน <laughs> หักเลขศูนย์ออกตัวหนึ่งคือ 50 อย่างสูงสุด แค่นี้แหละจ้า ฮักสุขุสุขคนสมองสมอนได้จ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ ถ้ารักก็สับตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายสอนหน่อยเด้อ
จ้า